ผมเชื่อว่าหัวหน้างานผู้จัดการทุกท่านเนี่ยจะคุ้นกับการได้ยินคำว่า mindset หรือว่าวิธีคิด หรือว่ากรอบความคิดเนี่ยมาเยอะมากเลยนะครับ แล้วเข้าใจว่า mindset เนี่ยมันคือมุมมองของคนคนหนึ่งที่มองเรื่องใดเรื่องหนึ่งรอบตัวเขา คือเขามองเรื่องไหนว่ามันเป็นยังไง ตีความว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ย เขาก็มักจะกระทำหรือตอบสนองตามมุมมองที่เขาคิดนะครับ เช่น ถ้าเขาคิดว่าเขาไม่เก่งอะไรสักอย่างเนี่ย หรือไม่เก่งอะไรบางอย่างก็ตาม เขาก็มักจะไม่ค่อยทำเรื่องนั้นให้ประสบความสำเร็จ ไม่ค่อยอยากจะผลักดัน ไม่ค่อยอยากจะลงมือทำอะไรมากนัก เพราะคิดว่าไม่เก่งในเรื่องหนึ่งใดนั้นอยู่แล้วเนี่ย แต่ถ้าเขาคิดว่าคนมันไม่เก่ง มันก็สามารถทำงานให้บรรลุผลสำเร็จได้ถ้าพยายาม เขาก็จะพยายามที่จะลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คนเราเนี่ยมักจะทำอะไรตอบสนองสิ่งที่ตัวเองคิดนะครับ ถ้าคิดออกมาลบๆ มันก็จะตอบสนองออกมาทรงลบๆนั่นแหละ ถ้าคิดในทางที่มันเป็นไปได้ มันก็จะตอบสนองออกมาในทางที่เป็นไปได้นั่นเองนะครับ วิธีคิดเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และเราก็จะคุยกันเรื่อง mindset เยอะมากในช่วงที่ผ่านมาว่ามันมี growth mindset มันมี fixed mindset นะครับ ซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ ผมเคยคุยในเรื่องของ mindset ให้ฟังไปบ้างแล้ว แต่ใน อี พี เนี้ยผมอยากจะมาคุยในแง่ที่ว่า เอ๊ะ มันมีวิธีคิดอะไรบางอย่างที่คนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยควรจะต้องทำให้ได้อะ ควรจะต้องฝึกฝนเพื่อที่จะให้การงานของตัวเองในฐานะที่เป็นหัวหน้างานมันราบรื่นนะครับ หรือประสบความสำเร็จได้ดีนะครับ ผมลองหยิบมา ผมคิดว่าน่าจะมีสักเจ็ดอย่างนะครับ ที่สำคัญมากเลย อย่างแรกผมคิดว่าหัวหน้าเนี่ยคงต้องคิดเสมอว่าเมื่อเราล้มเหลว ทำงานอะไรล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันจะช่วยให้เราได้คิดไตร่ตรองมากขึ้น และพยายามคิดไตร่ตรองให้มันถี่ถ้วนมากขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่คิดแล้วมันจบนะฮะ คือความแตกต่างของความเพ้อฝันคือคิดได้แต่ไม่ทำ แต่เมื่อพูดถึงลงมือปฏิบัติแปลว่ามันมีโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จ สองคือคิดว่าความสำเร็จเนี่ยมันได้มาด้วยความพยายามและการทำงานหนัก คือมันไม่มีความสำเร็จอะไรที่มันลอยมา มันมีต้องวิ่งหาพุ่งเข้าชนนะครับ ความสำเร็จในงานเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นสิ่งที่บอกถึงระดับของความพยายามและการทำงานหนักของคนได้นะครับ ถ้าเราคิดว่าเราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย จะทำงานให้เก่งในเรื่องนั้นนะ มันก็คงต้องฝึกฝนตนเอง จะต้องเรียนรู้ จะต้องพัฒนาตัวเองในเรื่องนั้นๆให้เยอะเข้าไว้ มันนั่งอยู่เฉยๆ องค์ความรู้มันจะลอยมาใส่สมองมันเป็นไปไม่ได้นะ มันก็ต้องอาศัยความพยายามแล้วก็ลงมือทำโอเคนะฮะ คนที่เป็นหัวหน้าซึ่งมี growth mindset เนี่ยอยากจะมี growth mindset นะผมว่าต้องต้องตั้งใจแก้ไขปัญหาที่เจอ ต่อให้ปัญหานั้นเป็นปัญหายากก็ตาม มันต้องท้าทายตัวเองสักนิดนึงนะครับคนเรามันก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้แหละ เพียงแต่ปัญหามันอาจยากมันที่ซับซ้อนถ้าคิดรอบคอบถี่ถ้วนมากขึ้นแก้ไปทีละเปลาะทีละเปลาะผมว่าท้ายที่สุดมันก็จะแก้ปัญหานั้นได้เองนะครับสี่ก็คือ งานเนี่ยมันดีสำหรับวันนี้ไม่ได้การันตีว่าจะดีจะใช่เสมอไป มันจึงต้องมีการปรับปรุงพัฒนางานอยู่เป็นระยะระยะ และเมื่อจำเป็นจะต้องปรับปรุงพัฒนางานเนี่ย มันจะต้องอาศัยเราในฐานะที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยเป็นฝ่ายริเริ่มปรับปรุงงานก่อนลูกน้องเสมอ ถ้ารอให้ลูกน้องริเริ่มปรับปรุงงานก่อนว่ามันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่วิสัยของคนที่เป็นหัวหน้างานที่ที่ดีนะห้าก็คือนำเอาคำวิพากษ์ของคนอื่นมาปรับปรุงตัวเอง มองมันว่าเป็นของขวัญนะครับที่เขาให้เรามา คือไม่มีใครอ่ะมาทำงานจะมาหาเรื่องเราหรอก ถ้าใครสักคนหนึ่งเดินมาบอกเราว่าเราบกพร่องตรงนั้นตรงนี้เราไม่เรียบร้อยตรงโน้น เราคงจะต้องจัดการอะไรบางอย่างเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นเหมือนกับที่ผมบอกไปคือของขวัญนะครับอันนี้ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเขาก็บอกว่าเช่นนะมองว่า feedback หรือใครสักคนหนึ่งที่บอกเราดีไม่ดีควรจะต้องปรับปรุงอะไรอย่างไรเนี่ยมันคือของขวัญที่ที่เราได้รับจากใครสักคนหนึ่งเขาต้องมีความปรารถนาดีมีความหวังดีอะไรบางอย่างอยู่แล้ว เพียงแต่อาจจะไม่บอกเรามาคือถ้าต่างคนต่างอยู่มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมฮะเราก็อาจจะไม่ได้รับมุมมองอะไรในการพัฒนาตัวเองครับดังนั้นขอให้มองว่าคำวิพากษ์ของคนอื่นเนี่ยมันไม่ใช่คำวิจารณ์ในแง่ลบที่เราจะต้องเอามาเก็บมาคือกับโกรธเขาหรือไม่พอใจเขาแต่มองว่าเออมันต้องมีบางอย่างที่เราจะต้องปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะครับมันต้องเป็นแบบนี้นะโดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้างานที่ทำงานนานๆตำแหน่งใหญ่ๆเนี่ยมักจะหลงกับภาพอำนาจของตัวเองมากเกินควรครับลูกน้องแนะลูกน้องบอกอะไรบางอย่างกลายกลายเป็นเข้าใจว่าลูกน้องสอนคือเขาไม่มีสิทธิ์อะไรมาสอนเราหรอกครับเขาแค่มองในมุมของเขาแล้วสะท้อนออกมาซึ่งเขาอาจจะไม่ทันได้คิดอะไรมากก็ได้ว่าเราจะรู้สึกพอใจหรือไม่พอใจแต่บริสุทธิ์ใจที่จะคุยกับพี่บริสุทธิ์ใจที่จะบอกกับท่านว่าแบบนั้นแบบนี้โอเคไหมครับผมว่าเป็นเรื่องนี้ที่สำคัญมากกว่านะครับหกก็คือจะทำงานไหนเนี่ยตั้งเป้าหมายความสำเร็จให้สูงเข้าไว้และพยายามลงมือทำให้ได้ถ้าตั้งเป้าหมายต่ำๆแค่ทำได้เนี่ยมันจะไม่ challenge มันจะไม่ท้าทายตัวเองมากเท่าไหร่นะครับและสุดท้ายเจ็ดก็คือเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอนะครับโลกใบนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแหละแม้แต่องค์ความรู้เทคนิควิธีการทำงานในหน้าที่การงานของท่านมันก็อาจจะมี อะไรบางอย่างที่มันทำได้ดีขึ้น ทำให้มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลสูงขึ้นมันก็เป็นไปได้ แต่มันจะ ไม่เกิดขึ้นหากเราคิดว่าเออทำแบบนี้ก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปปรับปรุงไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ มันจะต้องไปขวนขวายหาไหม มันจะต้องไปดูไหมมันจะต้องไปเรียนรู้สิ่งอะไรใหม่ๆไหมนะครับถ้าท่านเห็นด้วยว่ามันใช่มันต้องทำเรื่องแบบนี้ดังนั้น มันก็ต้องคิดว่า คนเรามันจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ นะครับมันจึงจะได้อะไรมาเพื่อจะมาปรับปรุงงานจะมาปรับปรุงตัวเองจะมาพัฒนา อาชีพของตัวเองให้มันโอเคมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือเจ็ดเรื่องของ Growth Mindset ที่ผมแนะนำให้คนที่เป็นหัวหน้างานผู้จัดการได้ฝึกฝน เพื่อประโยชน์ของตัวเราเพื่อ การทำงานกับลูกน้องที่โอเคมากขึ้นแล้วก็เพื่อประโยชน์ขององค์กรที่เราทำงานด้วยครับ